สวัสดี สวัสดีคุณแม่ เอ๊ะ มีตัวมากวน สวัสดีคุณแม่น้ำตาล เอ้ย ขอครับน้ำตาล คุณแม่พะโล้เป็นไงบ้างลูก นี่ฮะ มีกินนมอยู่สองตัว แล้วก็นอนสบายๆ อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ กินอิ่มแล้วก็นอนครับ แล้วก็กินนมอยู่สองตัว คุณแม่พะโล้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มาก น้ำนมเยอะ แวะมาเยี่ยมเด็กๆ ทุกวัน เยี่ยมเด็กๆ ทุกวันครับ ช่วงเย็น หลังจากกลับมาจากร้านก็มาเยี่ยมน้องหมาครับ <laughs> นี่ ไหนดู ไหนดู โอ้ เก่งแท้ นี่เก่งแท้ เก่งแท้ โอ้ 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 กำลังอร่อยอยู่เลยนี่ โละ โละ น้องเพชร จะดู ไปดู จะดู น้องพะโล้ครับ น้องพะโล้ คุณแม่พะโล้ คุณแม่พะโล้ ลูกดกมากเลย เจ็ดตัว ดูตัวนี้ ตัวนี้ตัวสีขาวครับ ขาวล้วนเลย แฮ่ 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 แม่พะโล้ ตอนนี้ยังไม่ลืมตา ถ้าลืมตานี่ตอนนี้ยังขังไม่อยู่แน่นอนนะ ตอนนี้เราขังไว้ ดูใกล้ๆ ครับ ซูมใกล้ๆ นี่ ขี้เหร่แท้ ขี้เหร่แท้ กำลังน่ารักน่าชังครับ กำลังอร่อยอร่อยครับ แย่งกัน โดดทับครับ มาเยี่ยม อร่อยจังเลย อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่